สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แอนมาปลูกทุเรียนโดยที่ซื้อทุเรียนมาจาก ใน ร้าน แถวมขนะคะเนี่ย ซึ่งมีลูกๆมาอึกับ น้องนาวสุดหล่อมาช่วยปลูก เราไม่มีความรู้หรอกแต่น้องเขาจบมาจากเกษตรมขเนาะดูซิสภาพนะคะ นี่ค่ะแต่เขาบอกว่าห้ามเอาลง ลึกหมด อันนี้มือใหม่เด้อค่ะเด้อมือใหม่เด้อ มือใหม่หัดปลูก <coughs> ดูสิคะลูกสาวดิฉันกลัวนิ้วดำนะคะ เอาอันนี้คุยเอาออกนะคะ อันนี้คือพันธุ์ทุเรียนของหมอนทองจ้า เอามาคุยดูสิคะเป็นโพงเลยนะคะ ภาษาลาวบ้านเราเป็น แอ่งแต่ก็คือห้ามให้มิดดูจาก YouTube ทั้งนั้นแหละค่ะเนี่ย ปลูกที่สารคาม ค่ะก็ประมาณนี้แหละ นี่คือต้องให้พูนสูงก่อนแล้วก็กบลงไป อย่างสุดงามอลังการ ที่สาเหตุที่ปลูกไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพราะว่าทุเรียนมันแพงเราก็อยากปลูกกินนี่แหละ เราไม่ใช่ว่าจะปลูกขายอะไรหรอก นี่ค่ะ นี่นะคะ คนเห็ดแหม่เบิง เอียน พูดนะเฮ็ดได้ซ้ำนี่เมื่อยเลยได้ต้นเดียวนี้เนี่ย ดูสิ ได้หนึ่งต้นแล้วนะคะเนี่ยต้นแล้ว พันหมอนทองค่ะปลูกอยู่ที่สวน นี่นะคะ ต่อไปก็จะขุดหลุมที่สองวันนี้เอามาทั้งหมด5 ต้น ต่อไปอนาคตเนี่ยก็คือว่าจะปลูกทั้งหมดเลยตรงเนี้ย
บ่ต้องรดน้ำเลยดินอุ้มน้ำ
ตรงนี้
น้องแอน
จะปลูกทั้งหมดเลย
ไปปลูกข้างอันนั้นต้น
นี่แหละ
นี่มันเรื่องต้องเราก็กล้วยมันเราโคตรกล้วยเห็นไหม
นั่นแหละนั่นแหละ8 เมตรต่อไปเราก็จะไปทำตรงนั้นแหละ ต่อไปนะคะ
บ่ทางนี้หาเทียมมุเจ้าอยากเก็บหนทางมุเจ้าขึ้นมา
แมน มาขุดอันนี้มาขุดดิน มึงจะนางเสือ มาขุดดินเดี๋ยวนี้ นี่นะคะอีสางไงตัดสุดเสียผ้ามืออื่นนี่แหละกูจะลง YouTube ถ้าเบิง ถ้าจะลง YouTube อย่ายางมาจะซื้อไม่หญิงมาเอาต้นหมากทุเรียนมาน้ำแหม โอ้ย กูละเงือดหลาย ละ
คือบ่เอามา
กูถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวแป๊บนึงสิซอย นี่น้องนาวก็จะมาช่วยวันนี้น้องนาวมาช่วย นี่แหละต้นหนึ่งก็จะลงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะลงตรงนี้ กำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะศึกษามาจากใน YouTube แล้วสอบถามญาติที่มาจากเมืองจันทร์ เราก็สอบถามเขาผู้มีรู้ความรู้ความอะไร นี่นะคะ ตอนนี้นะคะนี่แหละค่ะ ดาวเต้นปฐมบันเทิงศิลป์คนตัดชุดตัดอะไรให้เขาชุดโชว์สวยอลังการ นี่นะคะ ต้นนี้ก็ถ้าเกิดว่าไปซื้ออยู่หน้าร้านอยู่บ้านเฮาก็ดีราคาอยู่ที่ประมาณ500 บาท แต่เฮารู้จักกันก็ไปน้องนาวไปซื้อให้ ก็อยู่ที่ประมาณต้นละ300 300ถ้วน
เนี่ยเกษียณผู้เจ้ากระปุกมันเสียเต
300ถ้วน
ทุเรียนมันปลูกไม่เหมือนอย่างอื่นไหมแม่
เด้
มันต้องปลูกบนโคกปลูกเหมือนผักหวานโคกอย่างเงี้ย
อันไม่ค่อยปลูกได้ค่อยสิปลูกเอาคุ้มเลิกๆคือจังต้นอันหมักหยังก่อนนี่
โอ้ยเข่า
ต้นมะม่วงค่อยนี่
ในวิดีโอหมดเลยบัดนี้ บัดอันนี้กับถ้าเกิดว่ามันอันนั้นเดี๋ยวจังจะเอาเนี่ยมาใส่ อีก
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาคุมมันนะพวกทางมะพร้าวพวกอะไร คุมไอ้เนี่ยเขาคุมโพนมันกัน
นี่เดี๋ยวก็จะใส่ โอ้ยอันคนไทยก็ติดอ่างอารมณ์เสียพุ่น ผู้กำกับนะคะนั่นผู้กำกับสองนาง นี่เห็นบ่ป้าลูกสาวข่อยขุดดิน ป้าพรวนดินนะคะปรับหน้าสภาพดินนะคะ ดูสิคะ วันนี้แหละพรุ่งนี้แหละจะเอาไปลง YouTube ต้นไม้มันก็สวยอยู่ค่ะแต่ว่าโอกาสเสี่ยงมันก็มี ชาวสวนท่านบอกมาแต่ละคน ก็ท่านก็พูดดีหรอกท่านก็แนะนำดีว่ามันปลูกทั้ง10ต้นมันก็ไม่ใช่ว่า จะอยู่ที่ทั้ง10ต้นเลยนะแต่มันไม่ใช่ บางทีเนี่ยมันก็ตายแล้วก็มาซ่อมแซมมันใหม่ไม่เป็นไรหรอก แต่เราปลูกไว้เพื่อเกษียณเราเฉยๆ เพราะเหลือเวลาทำงานอีกแค่10 ปีค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายนะคะน้องนาวสุดหล่อขุดให้นะคะเนี่ยไม่มีแฟนค่ะโสดบริสุทธิ์เหมือนแอนนี่แหละมาเด้อจับจองได้นะคะ มันเป็นลง YouTube แล้วเด้งดึงดึงดึงมาล้านแปดคือตอนนั้นเด้อ จ้า นี่นะคะลักษณะขุดเป็นวงกลมนะคะขุดเป็นวงกลม แล้วค่อยเอา นาวไอ้ปุ๋ยไอ้ที่ไอ้กระเรามาใส่มันคืออะไรนะพวกนี้ไอ้ที่
ดินใบเป็นดินใบไม้ครับดินใบก้ามปู
เป็นดินใบไม้บินก้ามปู ซึ่งน้องเขาก็ซื้อมาให้นั่นแหละ ได้ความอนุเคราะห์ได้ความช่วยเหลือจากน้องเขาเราไม่ได้เรียนจบเศรษฐศาสตร์เราเรียนจบบัญชี โอ้ยเกษตรศาสตร์ประมงพืชสวนพวกเนี้ย นี่นะคะ เดี๋ยวให้มันงามๆก่อนเด้อแอนจังสิทายอีกต่อไปให้เบิ่งเด้อ อันนี้มันกับประมาณ5 นาที 10 นาทีแล้วล่ะปลูกในที่สวนแต่ส่วนปีหน้านี่ก็จะปลูกเต็มหมดเลยนะคะเนี่ย ลงทุนก็ประมาณ100,000 กว่าบาทนี่แหละ จังได้กับซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย